เอ๊ะปู่มีอะไรให้เล่นบ้างน่ะ เอ๊ะ นี่ไง ตุ้งแช่ ตุ้งแช่
อ่ะ
ตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่
เล่นตุ้งแช่กันละ
ตุ้งแช่
อ่า
ตุ้งแช่
นี่มันสิงโตที่ปู่ได้มาช่วงตรุษจีนตอนเด็กๆนี่นา เด็กๆรู้ไหมว่าเทศกาลตรุษจีนหรือการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนน่ะ ในประเทศไทยเนี่ยนะมีมายาวนานเลยนะ
ฮะหนูจำได้ค่ะ ที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟังว่า ในสมัยอยุธยามีคนจีนเข้ามาค้าขาย และรับราชการกัน
ไม่ใช่แค่ชาวจีนนะในระยะแรกก็มีชาวอินเดียมีพ่อค้าอาหรับแวะเวียนเข้ามาต่อมาภายหลังมีพ่อค้าญี่ปุ่นเวียดนามโปรตุเกสฮอลันดาอังกฤษเข้ามาตั้งสถานีการค้าและชุมชน อยุธยาจะเป็นเมืองที่หลากหลายไปด้วยชาวต่างชาติเลยละ
แล้วเขาเข้ามาทำอะไรกันหรอครับ
เขาก็มาค้าขายและเผยแพร่ศาสนายังไงล่ะพระมหากษัตริย์ไทยทรงอุปถัมภ์ให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาอยู่โดยไม่เกี่ยงเชื้อชาติศาสนาและชาวต่างชาติคนไหนที่มีความสามารถก็ยังได้เข้ามารับราชการในตำแหน่งสำคัญอีกนะ เช่นเป็นล่ามหรืออาสารักษาพระองค์
ฮะ โถเอ๋ยแก่นแก้วเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ย่านสามม้า สมัยอยุธยา
อย่ายิงผมอย่ายิงผม
ใจเย็นๆก่อนเมฆเสียงปืนที่ไหน ดูดีๆสิ
ตะวันตะวันคนนั้นที่เราเพิ่งเจอครั้งที่แล้วนี่
อ๋อ ใช่ ออกยาวิชัยเยน หรือคอนสแตนตินโฟลคอนไงล่ะ ชาวกรีกที่ได้รับราชการในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
มากับชาวต่างชาติอีก2 คนด้วย คนหนึ่งที่นุ่งผ้าสวยๆและยังมีผ้าโพกหัวด้วยดูเหมือนเป็นชาวอาหรับอีกคนหนึ่งเป็นฝรั่ง สมัยนี้มีคนต่างชาติอยู่ร่วมกันเยอะอย่างที่ปู่บอกจริงๆด้วย
นั่นน่ะสิ
อ้าวมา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  มานี่พวกเอ็งมากินขนมกันสิเมียข้าทำเองเลยนะ
นี่ทองหยอดนี่นา อืม อร่อย
เมียข้าส่งมาวางขายยังมีทองหยิบฝอยทองและเม็ดขนุนอีกนะ
โอ้โห ชาวตะวันตกนี่เอาขนมอร่อยๆเข้ามาในเมืองไทยเต็มไปหมดเลยเนาะตะวัน
ไม่ได้มีแค่ขนมนะพวกเองยังมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาด้วยเห็นจะมีหอดูดาวที่ละโว เอ้ายังมีป้อมที่สร้างขึ้นมาที่บางกอกอีกนะ
ว้าว
ว้าวเจ๋งสุดยอดเลยอะ
พวกเองนี่แต่งตัวประหลาดสำเนียงก็พิกลแท้ไม่เคยเจอมาก่อนข้าอยู่อยุธยามานานยังไม่คุ้นหูเป็นเด็กมาจากต่างถิ่นหรือ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
แต่พวกเองไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่นี่สงบสุขไม่ว่าจะมาจากที่ไหนไม่ต้องห่วงเรื่องรบราฆ่าฟันพระเจ้าแผ่นดินทรงอุดหนุนคนต่างถิ่นต่างชาติ ดูสิขนาดคนกรีกอย่างข้ายังได้เข้ามารับราชการเลยพระนามพระทัยของพระมหากษัตริย์แท้ๆ Oh my God what is that เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวกเอง
อืม หืม อ้าวเมฆไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ตะวันเอามาฝากเมื่อกี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขนมไทยหลายๆชนิดเนี่ยก็ดัดแปลงมาจากขนมตะวันตกนะตอนที่ชาวต่างชาติเข้ามาอาศัยในไทยเยอะๆเห็นไหมว่าการที่พระมหากษัตริย์ต้อนรับให้คนต่างชาติต่างศาสนาได้เข้ามาอาศัยอยู่รวมกัน เราก็ได้แบ่งปันความรู้และวัฒนธรรมเข้ามาด้วยแทนที่เราจะเสียเลือดเสียเนื้อเรากลับได้ภูมิปัญญาเพิ่มเติมเข้ามานะ
จนเกิดเป็นขนมแสนอร่อย <laughs>
<laughs> เออ
พระมหากษัตริย์ไทยทรงมีน้ำพระทัยต่อประชาชนไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือศาสนาใดก็ตาม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม อาหารการกิน จนเกิดวัฒนธรรมใหม่ๆ และที่สำคัญยังได้ความรู้ที่ช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดี มีประเพณีสนุกๆให้เรามาจนถึงปัจจุบัน
ดูสิเมฆวางทิ้งไว้เดินเหยียบไปมาจนหนังสือยับหมดแล้วนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ ก็แค่หนังสือยับนิดหน่อย
พระมหากษัตริย์ไทยท่านทรงอุตส่าห์วางพื้นฐานการศึกษาให้เรา
โยมหมูเที่ยวเล่นอะไรอยู่เข้ามาท่องหนังสือบัดนี้เทียวหรือจะให้อาตมาเคี่ยนตี หนึ่งโสดคือไม้มวนไม้มาลายอเนกาประกอบเป็นฉันทาผู้พิเศษอย่าหลงไหล